สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเนยพาทุกท่านค่ะมาอยู่กันที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะกับโครงการพฤกษาพรามรังสิตคลองสามนั่นเองค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะอาทิเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะอย่างทั้ง Tesco Lotus นะคะแล้วก็ Big C ค่ะรวมถึงยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษานะคะอย่างโรงเรียนโชคชัยรังสิตแล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลนะคะจากโรงพยาบาลเอกปทุมอีกด้วยด้านในโครงการค่ะเรามีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะโดยรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะลูกบ้านสามารถผ่านเข้าออกนะคะโดยใช้ระบบคีย์การ์ดแล้วก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะเป็นสวนสาธารณะพร้อมกับสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าบ้านกันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสองศูนย์เจ็ด ค่ะทาวน์โฮมสองชั้นขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสอง ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะด้านหน้าตัวบ้านเนี่ยจอดรถได้สองคันค่ะส่วนสำหรับด้านในจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะก็จะเป็นบริเวณของห้องโถงค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นโซฟาขนาดใหญ่นะคะโต๊ะรับแขกชั้นวางทีวีต่างๆค่ะเดินลึกเข้ามาด้านในของตัวบ้านนะคะก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะสามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านค่ะเป็นพื้นที่กว้างๆนะคะแล้วก็ไม่ติดกับบ้านไหนเลยค่ะด้านหลังเปิดโล่งเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถต่อเติมได้ค่ะสามารถปูพื้นทำหลังคานะคะเพื่อต่อเติมเป็นพื้นที่ส่วนขยายเนี่ยทำเป็นโซนครัวหรือว่าพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ ชมบริเวณชั้นหนึ่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะนั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะมีขนาดที่กว้างขวางค่ะสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้เตียงนอนเนี่ยได้ถึงขนาดหกฟุตนะคะและยังเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าตู้เสื้อผ้าได้มีกระจกหน้าต่างบานใหญ่ค่ะสามารถรับแสงธรรมชาติแล้วก็ลมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะและอีกสองห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดทำห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้หรืออาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะอาทิเช่นห้องทำงานห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระค่ะห้องน้ำชั้นสองค่ะจะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันมีการกั้นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยนะคะให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษาภัยรังสิตคลองสาม เริ่มต้นบนถนนรังสิตนครนายกหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขับตรงไป สี่จุดเก้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายไปถนนโยธาธิการคูคตคลองหลวงขับต่อไปอีก หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะคะ รวมถึงเนยฝากไว้ด้วยค่ะ สามารถกด subscribe พวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางข้างล่างนี้นะคะ เพื่อติดตามกันทุกๆการอัปเดตของแจมค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดด้วยนั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ ให้คุณดาวน์โหลดฟรีนะคะ ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ซึ่งภายในแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณก็จะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายค่ะ มากมายเลยกว่า สองพัน รายการนะคะ สามารถ search ดูได้เลยค่ะว่าอยู่ในทำเลไหน แล้วก็มีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ วันนี้ค่ะก็หมดหน้าที่ของเนยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยค่ะว่า อี พี หน้าเนี่ยพวกเราจะพาไปชมกันที่ไหนค่ะ วันนี้เนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ